ดิฉันอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะคะแน่นอนพอโควิด สิบเก้า คลี่คลายหลายคนบอกว่าคิดถึงเชียงใหม่มากๆอยากมาท่องเที่ยวเห็นชาวต่างชาติเขามาเที่ยวกันแล้วดังนั้นวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันว่าเชียงใหม่นะวันนี้เป็นเชียงใหม่ที่เปลี่ยนไปหรือเปล่ามาพูดคุยกับทางท่านผู้ว่ากันค่ะท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอพูดถึงเชียงใหม่ที่เปลี่ยนไปมุมมองของท่านผู้ว่ามองว่าเปลี่ยนไปไหมคะ
เชียงใหม่ เป็นเมืองที่มีดีอยู่แล้วในตัว ดีทั้งความเป็นมาทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมล้านนาเนี่ยเจ็ดร้อยปี ดีทั้งธรรมชาติที่เรามีภูเขา มีดอยต่างๆ มีม่อนอะไรต่างๆเนี่ย ทั่วไปหมดกระจายอยู่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ อันเนี้ยเขาอยู่อยู่แล้ว ถามว่าเราต้องสร้างใหม่ไหม สองอย่างนี้เราไม่ต้องสร้าง เพียงแต่ว่าเราเราก็รักษาแล้วก็ทำให้เพิ่มเวลาการขายให้ได้มากขึ้น
และณวันนี้ถ้ามองตัวเลขของนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาใกล้เคียงกับตัวเลขก่อนโควิด สิบเก้า มากน้อยขนาดไหนอะคะ
ในส่วนที่กลับมาแล้วก็คือนักท่องเที่ยวภายในประเทศโดเมสติกเนี่ยกลับมาจากตุลาคม หกห้า เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างแบบมีอัตราเร่งที่สูง จนกระทั่งกลับมาเท่าเดิมก่อนโควิดนะครับ เที่ยวบินในประเทศเนี่ยผมได้ขอให้เขาให้แต่ละสายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบินภายในประเทศที่บินมาเชียงใหม่เนี่ยเพิ่มจนต้องเรียกว่าเท่าเดิม กับก่อนเกิดโควิดแล้ว
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เราไปสัญจรที่ภูเก็ตมาซึ่งก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันอย่างที่ภูเก็ตเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของแรงงานแรงงานกลับภูมิลำเนาไปช่วงก่อนโควิด สิบเก้า กลับไปทำนากลับภูมิลำเนาพอได้อาชีพแล้วก็ไม่กลับมาทำงานด้านการท่องเที่ยวละอย่างจังหวัดเชียงใหม่มีปัญหานี้ไหมคะผู้ว่า
มีบ้างแต่ไม่ได้เป็นในสัดส่วนที่สูงที่สูงเหมือนภูเก็ต เพราะว่า คนไปทำงานที่ภูเก็ตอะ จำนวนไม่น้อยเลยไปจากภาคเหนือ ภาคบริการเนี่ยคนเหนือเป็นคนที่อ่อนช้อยและมีทักษะในการบริการสูงมากนะก็ไปไหนกลับจากภูเก็ตก็กลับเชียงใหม่นี่แหละนะครับอาจจะมีในในบางส่วนที่ที่เราใช้คนจากต่างถิ่น แต่ว่าเขาก็กลับมาแล้วล่ะนะจะยังมีขาดบ้างผมผมว่าไม่ไม่ได้มากมายแบบมีนัยสำคัญที่ทำให้เราบริการไม่ได้หรือระบบเสียไม่ไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แต่ในขณะเดียวกันเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจีนน่าจะมากยิ่งขึ้นการเดินทาง เที่ยวบินตรงอะไรต่างๆก็จะเข้ามามากขึ้นหลักการรับมือที่เตรียมแผนเอาไว้ในส่วนของส่วนราชการที่คุยกับผู้ประกอบการตอนนี้เราเตรียมรับมือกับนักท่องเที่ยวที่จะมาเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วตลอดทั้งปียังไงบ้างอะคะ
ด่านแรกของการรับนักท่องเที่ยวก็คือประตูบ้านเราคือสนามบิน เชียงใหม่เนี่ยเราพร้อมตั้งแต่ตุลาคม พร้อมอะไรสนามบิน มีการนำกลับมาใช้ทุกอย่างของสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ในส่วนสำคัญที่มีปัญหาเกือบทุกสนามบินก็คือคน ของเรานี่ถือว่าเตรียมตัวดี เจ้าหน้าที่ตรวจ คนเข้าเมืองเรามีพร้อมทุกเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ตามเคาน์เตอร์ต่างๆเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยเราเราเรามีเพียงพอเชียงใหม่เนี่ยต้องเรียนว่าอยากให้เห็นภาพว่าเขาเป็นเมืองมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ในจังหวัดอื่นๆเนี่ยเรามักจะเห็นภาพว่าคนเฮโลกันไปลงเครื่องบินปุ๊บ แล้วเมืองนั้นแน่นอยู่ในตัวเมือง เมืองอื่นๆของโลกก็มีนะแบบนี้ แล้วก็จะทำให้รู้สึกเหมือนเมืองแบบเมืองจะแตกเหยียบกันตายอะไรเงี้ยแต่เชียงใหม่เนี่ยความมหัศจรรย์ของเขาที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือเขาเป็นเมืองที่มีจุดขายทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ เราจะได้ยินดอยทุกดอยดอยอินทนนท์ไม่ได้อยู่ในเมือง นะฮะเชียงดาวไม่ได้อยู่ในเมือง อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันไปกระจายหมดเลยม่อนนู้นดอยนี้ซากุระไม่ได้อยู่ในเมือง แล้วก็ทุกทุกด่านทุกเป้าหมายเนี่ยเขามีมีรูทมีแมปอะไรที่นักท่องเที่ยวเนี่ย เรียนรู้เองและศึกษามาก่อนทั้งหมดมีการจองกันเองผ่านระบบการจองของเอกชนลงมาสนามบินปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นภาพการกระจายตัวของผู้เดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยไปทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอแบบ ไหลลื่นมาก
ถ้าถ้าเปรียบเทียบกันบางคนบอกว่าสมมติอย่างเนี้ยเป็นคนกรุงเทพเราเห็นข่าวเราจะรู้สึกโอ้โหปัญหาฝุ่นมันหนักมากเลยจะอาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจแต่ถามมุมมองของเจ้าบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆแล้วปัญหาฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ปีนี้เนี่ยมันน่ากังวลเหมือนอย่างที่หลายๆคนกังวลและส่งผลกระทบต่อเรื่องของการตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวไหมคะ
ฝุ่นควันเนี่ยถ้าจะบอกว่าผมจัดการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคงพูดแบบนั้นไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่าวิธีการจัดการและการควบคุมการรณรงค์ต่างๆเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับฝุ่นควันเนี่ยจะมีอยู่สอง สองด้านสองขา ขาหนึ่งก็คือการเพิ่มปริมาณฝุ่น ที่ว่าเผามันก็เพิ่ม เราทำให้การเผาลดลงเพราะฉะนั้นการเพิ่มของฝุ่นเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ไม่ได้แรง นะครับในอีกขาหนึ่งเนี่ยเรามุ่งไปในด้านของการ จัดการฝุ่นที่เพิ่มขึ้น ไฟแต่ละจุดที่เพิ่มเนี่ยเราชิงดับชิงดับอ่ามันก็ทำให้จำนวนวันของการเผาไหม้หรือจำนวนฝุ่นควันเนี่ยลดลง
ไหนๆสุดท้ายละได้คุยกับเจ้าบ้านอยากให้เจ้าบ้านได้คุยกับคุณผู้ชมทั้งประเทศเชิญชวนมาท่องเที่ยวให้ความมั่นใจว่าเชียงใหม่เราพร้อมรับแน่มาได้เลยมาตรการต่างๆก็พร้อมเช่นเดียวกันเชิญท่านผู้ว่าค่ะ
ต้องต้องเรียนว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่สวยงามมากนะครับธรรมชาติที่ สร้างมาเนี่ย หายากที่จะมีจังหวัดไหนที่มีภูมิประเทศเป็นทิวเขาเป็นดอยต่างๆที่เขียวขจีแบบ เชียงใหม่หายากซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ คิดในเรื่องของการขายเชียงใหม่ในเรื่องของธรรมชาติได้ที่มากกว่าฤดูหนาว แม้แต่เดือนมีนาเมษาอุณหภูมิก็ต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา นี่คือสิ่งที่ไม่ต้องไปค้นหาถึงต่างประเทศเรามาแค่เชียงใหม่เราก็ได้พบแล้วนะครับเป็นเมืองที่ ปลอดภัยที่สุดในอาเซียนก็คือเชียงใหม่เราได้รางวัลมาแล้วก่อนจะปลอดภัยที่สุดในอาเซียนเราต้องปลอดภัยที่สุดในประเทศไทย แล้วเราก็ได้รางวัลที่หนึ่งของอาเซียนในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะลองพิจารณาดูแล้วก็ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็คิดถึงเชียงใหม่ว่าเชียงใหม่เนี่ยมาได้ทุกวันเที่ยวได้ทุกฤดูครับ
แบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากมาเที่ยวเชียงใหม่แน่นอน อย่าลืมเชียงใหม่เที่ยวได้ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ